สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจออีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาไขความลับใหม่นะคะเป็นสูตรขนมหวานแล้วก็ของทานเล่นนะคะทั้งหมด เจ็ดสิบ สูตรเลยมีใครนะคะชอบกินขนมบ้างหรือเปล่าเอ่ยเอาล่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะเรามีสูตรอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยจ้า สถานที่ที่เราจะมากันนะคะก็คือห้างสรรพสินค้าชั้นสามกันเลยนะแปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยจ้าแตนแตนแตนนะคะเพื่อนๆบอกเลยว่าที่ชั้นสามของห้างตรงนี้นะคะเขาเนี่ยมีเป็นร้านเบอร์เกอร์ด้วยนะแต่ว่าความพิเศษนะคะก็คือตู้นี้เลยจ้ะมองเพลินๆนะคะมีแต่เมนูเนี่ยที่เอาไว้ทำแฮมเบอร์เกอร์ใช่หรือเปล่าเอ่ยแต่ทำไมถึงมีขนมหวานนะเอมันน่าสงสัยกันไหมนะมาเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยทำให้ดูทีละชิ้นดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างนะจ๊ะบอกเลยว่ามีเยอะนะคะถึงเจ็ดสิบสูตรเลยอุ๊ยมันเป็นไปได้ยังไงนะมาดูกันดีกว่านะจ๊ะเมนูแรกนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มต้นด้วยเมนูเฟรนช์ฟรายกันดีกว่านะมีใครนะคะชอบกินเฟรนช์ฟรายกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยบอกเลยว่าพี่โพนี่นะคะชอบกินเฟรนช์ฟรายมากๆเลยนะตอนสมัยที่เรียนเนี่ยอยู่โรงเรียนมัธยมนะคะเพราะว่ามันอร่อยมากๆนะจ๊ะเพื่อนๆมากันเดี๋ยวมาดูซิว่ามีอะไรกันบ้างนะชูแวบนะคะเราจะมากดเฟรนช์ฟรายเนี่ยตรงตู้นี้เลยแล้วมันก็จะมีนะคะเป็นเฟรนช์ฟรายเนี่ยหล่นออกมานั่นเองนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ใช่ความลับนะจ๊ะมาเดี๋ยวเรานะคะเอาเฟรนช์ฟรายเนี่ยวางไว้บนพื้นก่อนนะชูแวบนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่กดมาทั้งหมดสี่อันนะจ๊ะชึบๆเลยแล้วความลับนะคะคืออะไรวะพี่โพนี่บอกหนูได้ไหมคะได้เลยจ้ะความลับนะคะก็คือนี่เลยเราสามารถกดชีสนะคะออกมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆชูแวบนะคะแล้วก็เอามาผสมกับเฟรนช์ฟรายนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นว้าวทุกคนดูสิอันนี้นะคะก็คือเฟรนช์ฟรายชีสนั่นเองนะคะโอ้โหน่ากินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็กลิ่นนะคะอื้อหือหอมมากๆนะคะเพราะว่าเพิ่งทำสดๆใหม่ๆเลยมาดูกันนะคะว่าเมนูถัดไปเป็นอะไรนะจ๊ะถัดไปนะคะจะเป็นเบคอนอันนี้เลยจ้าชูแวบนะคะหูอันนี้คืออลังการมากๆเลยนะจากเฟรนช์ฟรายนะคะเป็นแบบถุงเล็กๆใช่ไหมห่อกระดาษเล็กๆนะคะกลายเป็นห่อกระดาษใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนแล้วคือแบบมันน่ากินมากนะคะเฟรนช์ฟรายเบคอนนะคะมีใครชอบกินเบคอนบ้างหรือเปล่าจ๊ะนี่เลยนะอันนี้เนี่ยจะเป็นพวกของทานเล่นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ถัดไปเลยเราจะมากดปุ่มนะคะเปลี่ยนเนี่ยเป็นเซตตรงนี้นะจ๊ะมันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะแล้วก็นี่เลยพี่โพนี่นะคะจะกดชิ้นนี้เนี่ยออกมานะไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะหรือว่ามันเป็นวาซาบิหรือเปล่าเอ่ยชแวบนะคะนี่เลยก็จะได้เฟรนช์ฟรายนะคะเป็นขนมเนี่ยอีกหนึ่งอันนั่นเองนะคะอาจจะเป็นแบบเอเฟรนช์ฟรายวาซาบิหรือเปล่าหรือว่าเฟรนช์ฟรายรสชาเขียวนะคะเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าอันนี้เป็นอะไรกันจ๊ะถัดไปเลยนะคะเราจะมากดอันนี้จ้าพี่โพนี่ไม่แน่ใจนะคะว่าอันนี้คืออะไรหรือว่าจะเป็นแบบซอสหวานๆเนี่ยเป็นสีชมพูหรือเปล่าเอ่ย ชืบนะคะเราเอามาผสมกับเฟรนช์ฟรายเราก็จะได้ซอสหวานๆนะคะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยจ้านี่ได้แล้วนะสามเมนูนะจ๊ะถัดไปเลยนะคะยังไม่หมดนะจ๊ะเมนูเฟรนช์ฟรายเนี่ยเขามีตรงนี้ด้วยนะนี่เลยเราจะมากดนะคะเป็นเฟรนช์ฟรายเนี่ยหวานๆนะคะเป็นสีแบบหวานๆนุ่มๆเลยชืบนะคะเราจะมาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ยังไม่หมดนะคะเราจะเลื่อนไปเนี่ยกดที่เมนูตรงอันแรกเลยแล้วก็กดอันนี้นะคะเป็นหอมแดงจ้ะทุกคนไหนดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะชื่อแวบนะคะเฮ้ยมันกลายเป็นเฟรนช์ฟรายแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่เป็นสีม่วงๆเลยคือแบบน่ากินมากๆนะจ๊ะพี่โพนี่ก็สงสัยนะคะว่าตกลงเนี่ยมันคือของคาวหรือของหวานกันแน่นะอันนี้นะคะผักกาดแต่ว่าเป็นสีม่วงนะจ๊ะเพื่อนๆชูแวบนะคะดูดิผสมกันนะคะกลายเป็นแบบนี้เลยเรานะคะจะต้องใช้เฟรนช์ฟรายอันที่ถูกต้องด้วยนะเพื่อนๆสังเกตนะคะว่าพี่โพนี่เนี่ยกดเฟรนช์ฟรายอันไหนนะคะแล้วผสมอันไหนนะจ๊ะเพื่อนๆดูนะว่าเฟรนช์ฟรายแต่ละอันนะคะห่อกระดาษเนี่ยเขาไม่เหมือนกันนะจ๊ะสังเกตดีๆนะถัดไปนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่พาเพื่อนๆมาดูเมนูนี้เลยจ้านี่กดไปที่หน้าแรกก่อนนะแล้วก็เอาเป็นข้าวโพดเนี่ยออกมาหนึ่งจ้าแล้วก็อันถัดไปเลยเป็นอันนี้นะคะเป็นกุ้งทอดนั่นเองนะคือแบบน่ากินมากๆนะจ๊ะแล้วความพิเศษนะคะคืออะไรรู้เปล่าเรานะคะจะเอาเป็นชีสเนี่ยมาผสมกันกับเขานะคะนี่ข้าวโพดนะคะผสมชีสเป็นยังไงเอ่ยชูแวบนะคะกลายเป็นข้าวโพดชีสเลยอันนี้ก็น่ากินเหมือนกันนะจ๊ะแล้วก็อันนี้เลยกุ้งทอดนะคะแล้วก็ผสมกับชีสเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหโอ้ my god นะคะคือแบบน่ากินทั้งสองอันเลยนะถัดไปนะคะเราจะมาเลื่อนกดเนี่ยที่เบอร์เกอร์เมนูที่สองเลยเป็นสีม่วงนะจ๊ะเราจะมากดตรงนี้เลยเป็นข้าวโพดนะคะออกมาเนี่ยหนึ่งชิ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็ถัดไปนะเราจะกดอันนี้ค่ะเป็นกุ้งทอดนะคะที่มันเป็นสีชมพูเลยนะออกมาสองชิ้นนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้นะคะมันจะเป็นเมนูความลับอะไรนะเราจะมากดอันนี้นะคะเป็นผักกาดเนี่ยสีม่วงออกมาก่อนนะจ๊ะนี่เลยเอาข้าวโพดนะคะผสมกับผักกาดแบบนี้จ้ะมันก็จะได้เป็นเมนูใหม่นะคะที่แบบเป็นข้าวโพดสีม่วงแบบนี้เลยนะถัดไปนะคะเราก็จะเอาเป็นกุ้งเนี่ยที่เป็นกุ้งทอดนะคะผสมกับอันนี้จ้ะชูแวบนะคะนี่กลายเป็นเมนูใหม่นะคะเป็นกุ้งทอดสีม่วงๆเลยนะน่ากินมากๆนะจ๊ะแล้วก็ถัดไปเลยนะจ๊ะขนมหวานเนี่ยเราจะเอาเป็นซอสสีชมพูแบบนี้ออกมานะแล้วก็ผสมเลยชืบนะคะนี่ก็จะได้นะคะเป็นกุ้งทอดเนี่ยที่มีซอสครีมหวานๆนะคะอยู่ด้านบนด้วยนะคือแบบน่ากินมากๆนะจ๊ะต่อไปนะคะทุกคนเราจะมากดเนี่ยเป็นคุกกี้ยูนิคอร์นแบบนี้นะคะสีม่วงๆเนี่ยออกมาทั้งหมดแปดชิ้นก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรนะคะผสมกับอะไรเนี่ยเรากลายเป็นขนมหวานแบบใหม่กันบ้างนะจ๊ะมาดูกันนะคะที่เมนูแรกเลยเรานะคะจะกดไก่ออกมาหนึ่งชิ้นนะจ๊ะแล้วก็นี่เลยผสมกันนะคะได้เป็นอะไรเอ่ยเป็นขนมยูนิคอร์นแบบใหม่นะคะก็คือเป็นไก่เนี่ยผสมกันเลยนะได้เป็นแบบนี้นะจ๊ะสีม่วงๆเลยต่อไปนะคะไก่ได้แล้วเนื้อหมูนะคะก็ได้เหมือนกันนะนี่เลยชูแวบนะคะเราก็จะได้เนื้อหมูเนี่ยที่มีเป็นยูนิคอร์นนะคะออกมาด้านบนแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะเป็นแบบครีมครีมเลยนะ ต่อไปเนี่ยเป็นเมนูอะไรอีกนะ เราจะมากดนะคะที่เมนูเบอร์เกอร์เนี่ยสีชมพูแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เลย พี่โพนี่รู้สึกนะคะว่าอันสีเขียวแบบนี้เนี่ยมันดูเหมือนขนมชั้นมากเลยนะคะทุกคนมาเดี๋ยวมาผสมดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันนะจ๊ะ ชื่อนะคะนี่ได้ออกมานะคะเหมือนเป็นขนมชั้นลายยูนิคอร์นเลยนะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปเลยนี่นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นโดนัทสีชมพูนั่นเองนะคะ น่ากินมากๆนะชูแวบนะคะได้เป็นอะไรเอ่ยนี่เลยนะคะก็เป็นโดนัทยูนิคอร์นนั่นเอง ต่อไปนะคะเมนูที่ห้ากันแล้วนะ อันนี้นะคะจะเป็นคุกกี้เนี่ยช็อกโกแลตนะคะที่สอดไส้สตรอเบอรี่เลย เราจะเอามาผสมกันนะ ดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไง ชืบนะคะนี่เลยกลายเป็นคุกกี้ยูนิคอร์นนั่นเองนะคะ ก็จะมีการสอดไส้เนี่ยเป็นยูนิคอร์นด้านในแทนที่ด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต่อไปเลย เราจะเอาเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ ออกมาจากอันนี้นะคะดูเป็นซอสบลูเบอร์รี่เนาะไหนดูซิจะออกมาเป็นยังไง นี่เลยนะคะ ก็กลายเป็นคุกกี้แบบเดิมนะคะ แต่ว่ามีการราดซอสบลูเบอร์รี่นั่นเองนะคะเพื่อนๆหรือว่ามันคือแยมอะไรแบบนี้นะถัดไปนะคะเรามาดูกันนะ พี่โพนี่นะคะจะกดเป็นกล้วยเนี่ยออกมาแบบนี้เลยเรียกได้ว่าน่ากินมากๆนะจ๊ะผสมกันซิจะออกมาเป็นยังไง นี่เลยค่ะก็จะกลายเป็นคุกกี้ยูนิคอร์นนะคะที่มีการราดนะคะเป็นกล้วยแบบนี้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆเขามีเป็นซอสกล้วยด้วยนะ แล้วก็ถัดไปเลยเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าเป็นครีมครีมนะคะ แล้วก็มีเป็นเบอร์รี่หรือเปล่าหรือว่าเป็นเชอร์รี่กันนะอยู่ด้านในนะจ๊ะไหนดูซิว่าจะผสมกันเนี่ยออกมาเป็นยังไงเอ่ยชืบนะคะ นี่ได้เป็นแบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเรามองอีกทีนะคะ ตรงแดงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเยลลี่ก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่น่ากินมากๆนะ เป็นขนมนะคะที่มาในธีมยูนิคอร์นนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยเอาซอสอันนี้ออกมานะจ๊ะบอกเลยว่าน่ากินมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่ามันคือไอศครีมหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นซอสสีชมพูกันนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่ามันมีอะไรเนี่ยสามารถทำเป็นขนมได้บ้างนะจ๊ะ เริ่มแรกนะคะที่ตรงนี้กันเลยเป็นไก่นั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชืบนะคะนี่เราผสมกันนะคะกับไก่ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย กลายเป็นไก่สีชมพูนะคะราดซอสสีชมพูเนี่ยเยิ้มๆแบบนี้กันไปเลยนะจ๊ะ ต่อไปเลยอันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหมูนะไหนดูซิจะเป็นยังไงเอ่ยชูแวบนะคะก็จะกลายเป็นหมูสีชมพูแบบนี้กันเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ถัดไปเลย เราจะมากดนะคะก็คือเป็นข้าวโพดแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะทุกคนไหนดูซิเป็นยังไงเอ่ยนี่เลยจ้าโอ้โหอันนี้นะคะมีความแบบวิงวิงเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ อันนี้สวยมากๆนะจ๊ะแล้วก็ถัดไปเลยจ้าอันนี้นะคะก็คือกุ้งทอดนั่นเองเอามาผสมกันนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นชูแวบนะคะโอ้โหกุ้งของเรานะคะ ก็กลายเป็นใส่ซอสสีชมพูม่วงๆเลยคือแบบก็น่ารักเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเอาล่ะแล้วก็ถัดไปนะคะยังไม่หมดเลยเมนูตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่เราจะมากดนะคะเป็นคุกกี้แบบนี้กันเลย ไหนดูซิจะเป็นยังไงเอ่ยชูแวบนะคะ นี่เราก็จะได้เป็นคุกกี้ค้างคาวนะคะ ที่มีซอสสีชมพูแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ถัดไปนะจ๊ะนี่เลยเป็นถั่วนะคะเราเอามาผสมกันชูแวบนะคะกลายเป็นถั่วสีชมพูแบบนี้นั่นเองนะต่อไปนะคะทุกคนเรามาดูในส่วนของเมนูคุกกี้แบบนี้กันดีกว่านะจ๊ะเป็นคุกกี้ค้างคาวเลยไหนดูซิว่ามันจะสามารถทำมาเป็นเมนูขนมอะไรได้บ้างนะเราจะเริ่มต้นกันนะคะที่อันนี้เลยจ้าเป็นเมนูเนื้อหมูนั่นเองนะคะเนื้อไก่เนี่ยทำไม่ได้นะจ๊ะไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงนะชวบนะคะนี่เลยก็กลายเป็นคุกกี้เนื้อหมูนะคะมีปีกค้างคาวด้วยนะแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ถัดไปเลยเราจะเอาอันนี้ค่ะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเต้าหู้นะไหนดูซิว่าผสมกันเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเอ่ยชวบนะคะนี่เลยกลายเป็นเต้าหู้ค้างคาวนั่นเองนะคะเป็นสีออกดำๆน้ำเงินเข้มๆแบบนี้กันเลยนะจ๊ะถัดไปนะคะเราจะมาเลือกเมนูเนี่ยเป็นตรงนี้กันแล้วนะนี่อันนี้นะคะดูเหมือนกับว่าเป็นอะไรอ่ะน้ำตาลหรือเปล่าเอ่ยหรือว่าเป็นสายไหมกันนะไหนดูซิว่าเป็นยังไงชูแวบนะคะนี่เราก็จะได้สายไหมนะคะมีปีกเป็นค้างคาวด้วยนะจ๊ะถัดไปเลยนะเราจะเอาอันนี้เนี่ยออกมาหนึ่งชิ้นนะคะพี่โพนี่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอันนี้คืออะไรวะดูเหมือนกับว่าเป็นเต้าหู้หรือเปล่าเอ่ยเต้าหู้ถั่วเหลืองอะไรแบบนี้นะคะมาเดี๋ยวเรานะคะเอามาผสมกันเลยชูแวบนะคะออกมาเนี่ยกลายเป็นแบบนี้กันเลยนะคะก็คือเขาจะมีเอกลักษณ์นะคะเป็นปีกค้างคาวเหมือนเดิมนะต่อไปนะคะเพื่อนนี่เลยผักกาดสีม่วงนะคะมีความพิเศษมากๆเลยเราสามารถเอามาผสมกันแบบนี้นะจ๊ะกลายเป็นเมนูใหม่แบบนี้ขึ้นมาค่ะทุกคนเป็นขนมหวานเลยนะแล้วก็นี่นะจ๊ะเป็นคุกกี้น้องแมวเนี่ยคือแบบน่ารักมากๆนะไม่รู้ว่าเป็นน้องแมวนะคะหรือว่ากระต่ายมันคล้ายๆกันทั้งคู่นะคะทุกคนชูแวบนะคะนี่เลยกลายเป็นคุกกี้นะคะพี่โพนี่คิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นกระต่ายนะคะเพราะว่ามันมีความแบบน่ารักอะ่ะมันไม่เหมือนน้องแมวนะคะพี่โพนี่ก็เลยคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคุกกี้กระต่ายนะเพื่อนๆเอาล่ะต่อไปนะคะเราเนี่ยได้เมนูกันมาเยอะแล้วยังไม่หมดนะคะทุกคนนี่เลยเป็นดาวนะคะสีเขียวเลยเราสามารถเอาดาวมาผสมกันแบบนี้จ้ะชูแวบนะคะโอ้โหแต่ว่าอันนี้นะคะเขาไม่ได้มีปีกเป็นค้างคาวเนี่ยออกมานะจ๊ะแต่ว่าดาวเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีไปนั่นเองนะคะแล้วก็กลายเป็นซอสสีเขียวนะจ๊ะต่อไปเลยค่ะทุกคนนี่เลยเป็นหัวหอมนะคะเป็นสีออกฟ้าๆเลยนะชูแวบนะคะหุยออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนเป็นหัวหอมเนี่ยที่มีปีกค้างคาวออกมาด้วยนะจ๊ะถัดไปเลยนะคะเราจะมากดปุ่มนี้กันเลยนะนี่อันนี้นะคะเราจะมากดเป็นขนมชั้นสีเขียวออกมาแล้วก็เอามาผสมกันนะคะชูแวบเลยกลายเป็นขนมชั้นแบบใหม่นะคะมีการสอดไส้นะคะเป็นคุกกี้ด้านในด้วยนะต่อไปเลยค่ะทุกคนยังไม่หมดนะจ๊ะอันนี้เลยเป็นโดนัทสีชมพูสตรอเบอรี่นะคะเราเอามาผสมกันนี่เลยกลายเป็นโดนัทอันใหม่นะคะก็คืออาจจะเป็นโดนัทสตรอเบอรี่นั่นแหละแต่ว่ามีการราดซอสเพิ่มเติมนะคะเป็นซอสแบบนี้เลยนะต่อไปค่ะทุกคนไม่หมดนะจ๊ะเราจะเอาเป็นไอศครีมเนี่ยสีฟ้าๆนะคะออกมาผสมนั่นเองนะจ๊ะชืบเลยค่ะทุกคนว้าวเป็นยังไงคะคืออันนี้เนี่ยสีสันนะคะไม่เหมือนเดิมเลยก็กลายเป็นคุกกี้นะคะที่มันเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เลยจ้ะเขามีนะคะเป็นคุกกี้เนี่ยเป็นรูปดอกไม้ด้วยนะจ๊ะเอามาผสมกันเนี่ยจะกลายเป็นคุกกี้ดอกไม้นะคะแบบนี้เลยเป็นแบบใหม่นะจ๊ะแล้วก็อันสุดท้ายเลยนี่นะคะเป็นกล้วยนั่นเองนะเราสามารถเอากล้วยนะคะมาผสมกันแบบนี้ได้ด้วยค่ะทุกคนโอ้โหอันนี้นะคะก็คือเป็นน้ำซอสกล้วยอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เขามีเป็นปีกค้างคาวด้วยนะนี่นะคะก็จะเป็นพวกเมนูเนี่ยที่ใช้เป็นคุกกี้ค้างคาวนะคะในการทำนั่นเองนะจ๊ะถัดไปเลยนะคะทุกคนก็ยังไม่หมดนะมาดูในส่วนของเมนูถั่วกันบ้างนะคะพี่โพนี่คิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเมนูถั่วเนอะแล้วก็ถัดไปนะคะเดี๋ยวเรามากดอันนี้ดีกว่านะเป็นเมนูเนี่ยเบอร์เกอร์อันที่สองกันเลยเราจะมาเริ่มต้นนะคะด้วยดอกไม้เนี่ยสีออกชมพูแบบนี้กันเลยนะคะหวานๆกันเลยไหนดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไงชูแวบนะคะนี่เลยกลายเป็นถั่วนะคะที่มันเป็นดอกไม้เนี่ยเป็นสีชมพูหวานๆแบบนี้กันเลยนะสำหรับอันแรกนะจ๊ะต่อไปเลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะน่าจะเป็นสายไหมเนอะเอามาผสมกันนะคะชแวบนี่กลายเป็นแบบนี้เลยคือแบบน่ารักหวานๆขึ้นมาทันทีเลยนะแล้วก็ถัดไปนะคะยังไม่หมดจ้ะชแวบนะคะเราจะวันนี้เนี่ยมาผสมกันนะกลายเป็นเมนูถั่วนะคะที่เขามีหัวหอมเนี่ยออกมาด้านข้างแบบนี้กันด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆถัดไปเลยนะคะเราจะเอาเป็นผักกาดเนี่ยมาผสมกันนะไหนดูซิชูแวบนะคะนี่ตอนแรกเนี่ยเราเอาผักกาดออกมาชิ้นเดียวใช่ไหมคะเพื่อนๆแต่ว่าพอเราผสมกันเนี่ยออกมานะคะกลายเป็นผักกาดสองชิ้นประกบซะอย่างนั้นนะจ๊ะเมนูถัดไปนะคะมาดูในส่วนของน้องกระต่ายกันดีกว่านะนี่เลยคุกกี้กระต่ายนะคะผสมกับถั่วกลายเป็นอะไรเอ่ยชูแวบนะคะก็คือกลายเป็นกระต่ายถั่วหรือว่าถั่วกระต่ายนั่นเองนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ถัดไปนะคะเราจะเอาเป็นดาวแบบนี้เนี่ยมาผสมกันนะคะชูแวบจ้านี่เลยกลายเป็นแบบนี้เลยนะคะก็คือกลายเป็นถั่วสีเขียวนะคะเออันนี้เนี่ยถั่วรสวาซาบิหรือเปล่าเอ่ยต่อไปนะคะยังไม่หมดนะจ๊ะเราจะเอาเป็นหอมใหญ่เนี่ยออกมาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนหอมใหญ่สีฟ้านะคะผสมกันกลายเป็นแบบนี้เลยหุยมีความคล้ายๆกันนะคะกับอันนี้อยู่นะจ๊ะต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆเรามาดูในส่วนของอันนี้ดีกว่าเป็นเมนูเบอร์เกอร์นะคะอันสุดท้ายเลยเราจะเอานะคะเป็นขนมชั้นเนี่ยออกมาผสมดูกันนะไหนดูซิเป็นยังไงออกมาเป็นแบบนี้เลยกลายเป็นขนมชั้นนะคะที่เป็นรูปถั่วแบบนี้ขึ้นมาเลยนะแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเอาเป็นโดนัทนะคะรสสตรอเบอรี่เนี่ยมาผสมกันดีกว่านะจ๊ะชื่อนะคะโอ้โหอันนี้นะคะน่ารักดีนะเป็นแบบถั่วนะคะที่เขาเนี่ยมีเป็นโดนัทแปะอยู่ข้างบนด้วยนะจ๊ะเป็นซอสครีมเนี่ยสตรอเบอรี่นะแล้วก็ถัดไปนะคะทุกคนเราจะเอาเป็นคุกกี้แบบนี้เนี่ยเอามาผสมกันนะชูแวบนะคะนี่โอ้โหน่ารักนะกลายเป็นคุกกี้เนี่ยที่มีถั่วสอดไส้อยู่ด้านในนะจ๊ะเมนูถัดมานะคะเราจะเอาเป็นไอศครีมเนี่ยผสมกันแบบนี้นะจ๊ะเราก็จะได้เป็นอันนี้เลยเป็นถั่วนะคะที่เขาเนี่ยมีความคล้ายๆกับถั่วอันนี้เนอะสีชมพูอันนึงแล้วก็อีกอันนะคะก็จะเป็นสีฟ้าเนอะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือเป็นกล้วยนั่นเองนะจ๊ะเราเอากล้วยเนี่ยมาผสมกันแบบนี้นะคะเราก็จะได้เป็นขนมนะคะที่แบบโอ้โหหน้าตาอลังการมากๆนะคะจากถั่วธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลายเป็นถั่วนะคะที่มีกล้วยเนี่ยผสมกันคือแบบน่ากินมากๆสำหรับอันนี้นะจ๊ะ ต่อไปนะคะทุกคนมาดูในส่วนของเซตสุดท้ายกันดีกว่านะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงในส่วนของเนื้อไก่นะคะ แล้วก็เนื้อหมูกันแล้วนะ มาดูกันซิว่าที่เหลือเนี่ยที่เป็นเนื้อไก่เนื้อหมูนะคะ มันสามารถเอาอะไรนะคะ มาผสมกันแล้วกลายเป็นเมนูใหม่ขึ้นมาได้บ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลย เมนูแรกนะคะ เราจะมาเริ่มต้นเนี่ยด้วยอันนี้กันเลยจ้า เป็นชีสนั่นเองนะคะเพื่อนๆนี่ชูแวบนะคะ ผสมเข้าไปเลย โอ้โห เป็นไงคะทุกคน กลายเป็นแบบไก่ชีสนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อหมูเนี่ยผสมชีสด้วยนั่นเองนะคะน่ากินมากๆเลยนะ แล้วก็ถัดไปนะคะ เราเนี่ยจะมากดเป็นเมนูตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นอันนี้เลยจ้า เป็นแบบใส่ใหม่นะคะ เป็นน้ำตาลเนี่ยออกมานั่นเองนะจ๊ะ ชืบเลยเป็นยังไงเอ่ย ชูแวบนะคะ เราก็จะได้เนี่ยเป็นเมนูแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความเหมือนมีเนื้อหมูเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าเอ่ย ทำไมตอนแรกมีเนื้อหมูอันเดียวนะคะ พอเราเนี่ยเอาเป็นน้ำตาลผสมนะคะ กลายเป็นมีเนื้อหมูนะคะ ออกมาเพิ่มซะอย่างนั้นนะเพื่อนๆเป็นแบบนี้เลยนะ ถัดไปนะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูในส่วนตรงนี้ดีกว่า ชูแวบนะคะ กดอันนี้ออกมาเลยจ้า แล้วก็เอามาผสมกันนะคะ ก็จะได้เป็นเมนูใหม่เนี่ยที่เป็นไก่อันนึงนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อหมูอันนึงนะคะ ออกมาแบบนี้เลยนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะไม่หมดนะ ในหน้านี้นะคะเรายังสามารถเอาดาวนะคะ ออกมาผสมกันเนี่ยแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็นเนื้อไก่นะคะ มีซอสดาวเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เนื้อหมูเนี่ยเขากลายเป็นรูปดาวเนอะ แล้วก็จะมีเป็นซอสนะคะ สีเขียวๆแบบนี้ออกมานั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ อันนี้เลย อันนี้นะคะเรายังไม่เคยกดออกมาเนี่ยผสมกับอะไรเลยนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยสามารถผสมกันนะคะ กับเนื้อหมูเนื้อไก่กันได้ด้วยจ้ะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน โอ้โห เหมือนกับว่าเป็นถั่วนะคะ ที่เขาเนี่ยเอามาผสมกันได้ด้วยนั่นเองนะคะเพื่อน แล้วก็ต่อไปนะคะ นี่เลยเป็นซอสสีเขียวๆแบบนี้นะคะ เอ เป็นวาซาบิหรือเปล่าเอ่ย ชูแวบนะคะ โห เนื้อไก่นะคะ กลายเป็นแบบนี้เลยนะ กลายเป็นแบบว่าหน้าน้องผีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นอันนี้ผสมกับเนื้อหมูกันดีกว่านะจ๊ะ ชืบนะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย มีหน้าตายุยๆนะคะ ออกมาที่หน้าตาของเนื้อหมูด้วยนั่นเองนะจ๊ะเพื่อน ต่อไปนะคะ ยังไม่หมดนะจ๊ะ เราจะมากดอันนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะ หน้าตาเนี่ยมันมีความคล้ายๆแตงกวานะคะ แต่ว่าเป็นรูปหัวกะโหลกนั่นเองนะคะเพื่อน ไหนดูซิออกมาเป็นยังไง กลายเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อไก่เงาแวบเลยนะคะทุกคน แล้วก็เนื้อหมูนะคะ กลายเป็นแบบนี้ซะงั้นนะคะเพื่อน ก็คือจะกลายเป็นหน้าหัวโครงกะโหลกอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาอันนี้เลย เป็นซอสนะคะ ที่เป็นลูกตาสีม่วงๆนะคะ ออกมาผสมกันนั่นเองนะจ๊ะ กลายเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ ที่เขาเนี่ยมีเป็นซอสสีม่วงๆออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาจะมีดวงตาวางไว้อยู่ด้วยนะ ต่อไปนะคะทุกคนนี่เลยจ้าชูแวบนะคะ อันนี้เนี่ยมีความเหมือนเป็นเยลลี่นะคะเพื่อนเยลลี่กลมๆเป็นดวงตาหรือเปล่าเอ่ยพอเราเนี่ยเอามาผสมกันแล้วนะคะ ก็กลายเป็นเมนูใหม่นะคะ ก็คือเป็นเมนูแบบเดิมแหละแต่ว่ามีเป็นเยลลี่นะคะโปะอยู่ที่ด้านบนนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็คืออันนี้เลยเป็นขนมชั้นนะคะ เรากดออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราเอามาวางดูซิเชแวบนะคะ นี่กลายเป็นขนมชั้นนะคะ ที่มีรูปร่างเนี่ยเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูออกมาแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างจ๊ะสำหรับเมนูขนมหวานนะคะ แล้วก็ของทานเล่นทั้งหมด เจ็ดสิบ เมนูเลยบอกเลยว่าเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยถ้าชอบนะคะ สามารถเอาไปเล่นนะคะ ได้แบบจุใจกันเลยนะ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบเมนูอะไรเป็นพิเศษเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โพนี่ด้วยนะจ๊ะของพี่โพนี่นะคะ บอกเลยว่าชอบเป็นเมนูเนี่ยพวกเฟรนช์ฟรายพวกนี้นะคะ มากๆเลยเพราะว่ามันน่ารักมากๆนะจ๊ะเอาล่ะคลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจนะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่โพนี่ด้วยนะจ๊ะที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่พี่โพนี่นะคะ ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ